หิม
ตายพี่น้องเอ้ย มาพอมาพอเขาเขาเจ้าดำนา วันละร้อยห้าสิบบาทพี่น้องว่าสิลงตอนเที่ยงเขาเจ้าก็บ่เอาว่าซั่นเครื่องมือก็บ่ให้เอาพ่อพ่อคนแล้วว่าซั่น กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
เอฟ ซี ทุกๆท่าน
อากล้วยเด็ดๆไปฟาดกันมาส่ง
ตอนนี้ก็สิประมาณบ่ายโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ย มื้อนะ มื้อกะแม่นพี่น้องเอ้ย
มื้อ
บักห้ามอย่าลงเด้อ
ยามนั้นกันเราหา
สบายดีปะลุง
บักห้ามอย่าลงเด้อ บักห้ามถ่าเก็บเนาะ ไปไปลุงดู
ปลาลุง
เออเรียกสิออกหยัง
อุด
อุด อุด ผู้ได้พี่น้องเขาจะดำนาของสองจุ ประมาณสิบกว่าคน พอเศร้าพุ่นแหละ บ้านแม่น้องแท่นเลยพี่น้องเขาเจ้าจ้างคนดำนาเนาะ โอ้ยมีอยู่บ่เด้ มาสอนอยู่บ้านแม่น้องแท่นพี่น้อง มกกินเนาะพี่น้องคือแซ่บ เจดำ กับลูกไผ่ น้ำปลาลืดปลาลือมันสิมีให้อยู่บ่ ป้าลุงว่าดู เอาว่าดูป้าลุง ว่าป้าลุงก่อน ป้าลุง อย่าเห็นอันนั้น กิ๊ก
มาดู
แม่หยากับลูกไผ่โอ้ยอย่าเห็นตาหยา จ้ามึงดูนะมึงดูนะ ก็ทาง ก็ทางมาดูดาบ เอาใส่คุไว้ไหมลูกน้ำเย็นนะ ใส่คุไว้ เอาเอิญมันเอิญมันเลยเอ้ยมาสอนหวกแน่
มันห้องแน่
สอนเมื่อผากยายมั่งแน่
มั่งแน่
มั่งแน่
ค่ะ
มันมีอยู่สู ฮะ มันบ่มีบ่
บ่มีอ่ะ
<laughs> นกแก้ว แมงดา แมงดา
แมงดา
อืม
อุ้ย
มีอยู่กับบ่หลายนะเฮ้ย เออ
ปลูกปลา
มีอยู่
บ่ใส่แม่นบ่นี่
ใส่ไม่ยากเมื่อให้แม่ใหญ่จัดการเองแล้วเราบ่ยากดอกเหนียวก็เอาเด้อ เก็บนั่นไหมบังฮาม เก็บได้ไหมลูก เก็บเก็บ
บ่เล็บ
บ่เจ็บ
เอาไปจะเอามือแม่ออกเฮ็ดหยังเก็บนี่ลูกเก็บนี่
เก็บลูกเก็บ ถือกอยู่เด้หั่นน่ะ
ลูกบาเด้ ลูกอบเด้
อืม
ลูกอบเด้
อบลูกปลาก็อยู่นี่ล่ะ
ลูกบาเด้ ลูก ลูก ได้แมงดา
หึ อะไรติ
กับลูกมัน
โอ้ อันสั่นใส่กันหน่อยกว่า อุ้ยแมงดาใหญ่พี่น้อง
ยาหนึ่ง
แมงดาใหญ่
ยาหนึ่ง
แมงดาใหญ่
ยิงยาหนึ่ง
แมงดาไหน
ยิงยาหนึ่ง
ลูกมันจะมี
คนมี
อืมอืมอ้าว
มี
นี่ตัวนี้เอา อุ้ยกระปูอู้เฮ้ยเด็ดอะตัวหนาแมงดานะ
อุ้ยกระปูน่ะโสนว่าเนี่ยนะเขาแม่นเอาน่ะเป็นขู่
ถ้าอยู่กับบ่ร้ายพี่น้องเลย
โอ้ยคือบ่ถึงเธอบ่ชู
ปูเลย เด้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่แหละ
อุ้ย อุ้ย
เบิ่งยางลูก
ไผห้องสะหำน่ะ
ยับอีกลูกยับอีก
ย่ายัง
ละ
สั่นลงหน่อยกว่า
แม่แม่ว้า แม่
เอาให้ยังเขียดแอกนะ
แม่บ่กินติ
หืมบอกเขายา
แม่
อุ้ยเดี๋ยวลายตูเด้อสุดนี่เด้อ
แม่ ตัวนี้ รอ
อุ้ยให้นี่มีเนาะดำ
อืมถอนกำไห้เทิง
อุ้ยเฮ้ย
โอ้ยช่วย
มีพี่น้องให้นี่มี
ชอบให้ เฮ้ย
ยวกอยู่
นี่ เฮ้ยดูนี่
แง่อันตีมึงด้วยฮะ
ให้ตัวได้ลูก
อืมบ่ต้องเอาเด้ออันเขียดนะ
เอาเอาเอาอย่าไปบายอีปูเด้อ
อืมหลายพี่น้องหลายสุดนี่ ขั้นบาทสันอีกเออพอกินไว้อยู่แล้วเนาะเฮ้ย
เอ้ย ซ้ำนี่เรียกว่านี่โชนนั่น
อ่าติ
บาทซ้ำนี่ซ้ำนี่
อืม
ไปโถเฉยชีวิตให้น้องเช้าล่ะ พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันแม่ใหญ่เงื้อ
ซึกซิงอะของอะแซ่บว่าซั่น
อันไปช่วยกันสอนหน้าแม่ใหญ่เงื้อ
เงา
อืม
ชุมพ่อน่ะลงก่อนหากระเบกอันแยงลงไปก็ซาเอื้อย
มาโน อ๋อ
โอ้กูลืมเอาถุงยางมาสวย อ้ามันเกาะมันอนากาละหวกไปแล้วนะ
พาแม่ใหญ่เงื้อเพราะว่าลงมาทางไหนห้วย
ตัวนี้
ถ่ายคู่ดิถ่ายคู่นี่ลูก
ชอน ชอนแลนไปแลนมาไหนไปแลนมาซาเอื้อยจนจะตาย อุ้ย โอ้ยอาขอดมยาดมก่อนวะ
ได้เลยพี่น้องเอ้ย โหฟูดำหน้ากันเฮากะสิเลาะลงไปทางบ่อนเขาเจ้าดำหน้าไปแล้วพี่น้อง
อมหน่อยหน่อยหน่อย
ใส่จะล่มกะจะล่มพาไป
จ้า
ลูก
ถั่ววะ
ลูกว่า ลูกมา
ได้ฮอดซาวบ่ทอนประมาณนั้นแหละเนาะใกล้ๆชิปปลายฮอดซาวพุ่นน่ะ จริงมาฮอดเฮือนเลยพี่น้องจ้าหิวข้าวว่าซั่น เจดังกับแม่น้องแท่นหิวข้าว สายเบิ่งอีหล่าเอาออกดูมือนะ
หิวข้าวหลับเนี่ยก็หิวไปพี่น้องเลย
เอาออกด้วยมือนั่นล่ะ
เมื่อวานนี่ก็
แต่บักลายพี่น้องมีแต่ละหัวกบอ่อยต่อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมามามาใส่ลูกหวกน้ำกันพี่น้อง
เอาอยู่ปลาลุงไหมล่ะ
มา
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องนี่สบายดีปะลุง
จะบรีปลาลุง
สบายดีป่ะลูก
พานะ
ใส่ละสิมกพี่น้องเอ้ย หึอ้าวคือบอกกลับเมื่อส่งเมียไปกลับมาอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกัด
ใช่
พอมินิ แมงดาน้อยกะแมงดาใหญ่เลยจากตัวแม่ มันยังอยู่จับอังมากดู
ได้ชองได้
แมงดาใหญ่นั่น เด้น่ะเด้น่ะ อ้าวมันมันไปตีดำ เสืออีกเบิ่งดูแม่ เอา
อ่ะมา
อีดำ
เอาตัวนั้นเห็นใหญ่
กูถือขู่เข้าไปบ่ เอาพุ่นหน้าโอ้
อืม
ทำแม่ใส่พี่น้องเอ้ยโอ้หิวข้าวเอามาให้กล้วยนะ หิวข้าวจนสั่นนะกูกะข้าวเพลนกินสองสามคำพี่น้องเอ้ย ว่ากูกะกับพี่ใหญ่ปะกับพี่น้องกับอีดำเด้อพี่น้อง <laughs> กูกะ โอ้ย อันนั้นก็ทงขมาคำพูอยู่แจนะ
กับคุเขา
กูกะ
<coughs> มาอ่านนะเมื่อหน้าแต่แม่
อืม
สั่นพี่น้องเอ้ยหิวข้าว
แม่
มันหันและไก่น้อยนะ
อืม
ถ้ามึงมาเลี้ยงกระจ้างให้ทอดนะมา
ทำแม่ใส่พี่น้อง
เอาไปปล่อยแต่แม่มันบอกไปนะแม่
อืม
เอาแม่มันยังผักอยู่เนาะ แต่ต้นมันออกนะบัดเลี้ยง
ร้อยอย่าหานี่นะลูกไปใส่ซอยกันลูก
เลี้ยงลูกตัวเดียว
มันชินาวโอ้ย
ใส่ลูกใส่
เลี้ยงลูกตัวเดียวก็เลี้ยง
เอาจับมาให้ห้าบช่องตุด
มุกใจผักกระแยงผักติ้วมักพริกดิบเห็ดมักพริกรอ
สีแดงแล้วตัวนี้สองตัวนะ
เจ้าใส่ปลากระแยงบ่
อืม
ตัวเหนียวเนี่ยก็หลายๆเนี่ยนะ
แม่มันโคบเจ้าได้ไหม
ก็มักรอใส่ในจักสามหน่วย
เฮา
หน้ามันต้องมันบอกแค่มันบ่มี
เฮาอยากกินแต่โตเหนียวได้เฮา
อืม
มกใส่เจ้าจะไปเห็ดเข้มได้ไหม
เห็ดมกเดียวโลได้สุด
เห็ดมกเดียวมันสิสุกมันสิสุกง่ายได้ไหม
โอ้ยสิตกจะหัวมันกันก็หาทำเป็นแบบเนาะ
ดำมึงจะออกเลยบ้าง กังหน่อยบ่
เฮา
งัวมาละบ่
อืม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 กัดกู
อืม
ถือใจเท่าแม่ได้อพี่น้องเอ้ยอาหารโปรดเพิ่น
อืมแกงก็ได้กิน
แม่คันสมมุติเอาซีดมาแลกได้แม่
โอ้ยจะสิกินจนแล้วมันจะบ่เข้าเขียวเข้าข้าง ซีนกินเลยไปข้าอยู่แขวเบิดพี่น้องบ่ได้กลืนซับ
เออจังหวะเฮาดูหาน่ะพี่น้องแนวเพิ่นมักเจ้านายผัดเบิดยามมัน
เฒ่า เฒ่ามาเลยแขวกะยะพี่น้องเอ้ย
คันมันเฮาไปเห็นอยู่ปากซองสมมุติจุ่มละสิบพันหรือว่าสามห่อหมกยี่สิบพันเฮาก็ซื้อมาให้เพิ่นอุพี่น้องเอ้ย คันแนวซุมเฮากินน่ะแนวแล้วอันซุมเฮากินมักๆแล้วพอบ่มักแล้วพอบ่กินนำซะพวกหมูพวกเป็ดพวกไก่พันธุ์น่ะนะ พวกอิหยังก็ตามว่าซั่นซะ
กินบ่เป็น
แม่เจ้าคือบอกเอาโคงกับ
บักแทนน่ะก็ แดดๆแล้วนำกันบ่แล้วแล้วจักหน่อยได้เห็นหมู่มาสามคนแล้วไปนำเขาฮะ
เล่นอยู่นำกันนะ ห่วย
เพิ่นสิตัดให้
ยาทำไมยาเว้าอย่างนั้น <laughs> ยาคูพี่น้องเอ๋ย อัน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 ห้าพันได้บ่ยาคู ห้าพันได้บ่ อืมเอาไปไปรถดำ
ไปนอนนะ
ตัวน้อยทั้งหนุ่มมาเด้อ
คนใส่แล้วกระป๋องเลย
จัดการโลดยาคูเอาตายกูบัด ยาคูว่าคันยังให้ตัดหญ้าในแคมทางเอาน้ำมันมาซั่น แคมทางตัวลุ่มเออนั่นแหละ แคมทางก็บ่แม่นตื่นเฮาดอกพี่น้องแต่มันเป็นแคมทางเนาะก็เลยเอ้าได้บุญนำกันกับยาคู โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลูกไผ่ลูกไผ่กับแม่ย่าสอนละหวกมาหายายมั่งมกพี่น้องเอ้ย คำแล้วพอน้องแท่นสิลงอีกว่าซะ
อืม
โย่
จะไม่สใส่กลางคืนบ่
บ่คำมาได้ก็เขาสิมกกินเขาว่ะเนาะดำ
เอามาให้คือเก่า
มันว่าเอาติ คำมาได้ก็มาให้คือก็โอ้ยมาโลดนะแม่เฮาสิหนังใสแม่เอ้ยก็จะแม่นมักกิน
ลม
อืมเจ้านั้นมันต่อแข่งต่อขาไปเบิด
แล้วเขานั่งแล้วบ่ได้อยากเฮ็ดกิน
นางแล้วใส่หาว่านางกูม่วนกูบ่เบิ่งแหละซะ
แล้วก็เบิ่งอยู่เบิ่งไปหั่นนะ
นางอันกูม่วนมันจบแล้วกูบ่เบิ่งดอกซะ
นั่ง นั่งนั่งกระซือนะบ่บ่อยากเบิ่ง
เจ้าจะเบิ่งนางไง
สร้างซ้ำ
นางอีพักบุ้ง
<coughs> นี่ก็นั่งอีพักบุ้ง
พี่พัดรุ่นนางอัน
บัก
สายเปรย์
บักอัน นางสายปี
แกสิใส่
นางบักกูวิน
ทั้งลุ่มมาหน้าอีละออกหาป้าลุงซะโอ้ย
ใส่กางเกงในอยู่
เซอร์ ทำให้ฉันละลาย ละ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 
ของมีช่องเก่า
ทำไมบ่พากันหิวข้าวก็สอนอีกมันก็สิได้กว่านี้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยพากันหิวข้าวซะ
สอนละนั่งใส่แล้วคือสิ่งใส่นั่งใส่
เฮาก็ใส่แล้วมันหาใส่บ่ทันเนาะ
เฮาสอนว่านี่สอนได้แล้วมาถอดสวิงให้น้องสาวหลาคลิป
ยันบ่ทันเขา
ย่ามบ่ท่านอันบ่บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลแต่พี่น้องผู้เจ้าหน้า
ยายเงิน อ่า
ได้เงินบ่
บ่ทันผู้เจ้านา
จะมาแบกแหย่ลงไปก็เจ้าก็ลงน้ำลังห้วยจะมาสอนลำไปลำมาก็เอื้อยเอาขึ้นมาถอก ถอกใส่สวิง
ได้เงิน
แม่ใหญ่เงิงกับอันเจ้คูณ
อ้ายหัวแล้วเนาะนายเงิน
ภายใต้นี่ก็มีอยู่ละหัวตัวเบืองอันนั้นมันน้ำลาย
อืมข้างน้ำหน่อยสินั่นเลยมันก็ไปเบิดเนาะน้ำหน่อย
อืม นั่นอันนั้นบ่ได้มีเด้อ
เออน้ำหน่อยมันก็ไปเบิด
และหน้าเขาน่ะบ่ได้มี
อืม
ตกลง
คือว่าน้ำแช่ๆเนาะ
กบบ่กบบ่อยู่ กบบ่ห้อง เอามีเขาบ่เห็นแล้วลูกไผ่
แมงกะดาเนาะพี่น้องเอ้ย
เห็นลูกไผ่กับลูกชายเราเลยเราว่าเฮ้ยเขาบ่ตั้ง เขาบ่ตั้งเมื่อเลยคันเมื่อเขาเจ้าก็เวเจ้าเราว่าเอาจุบ ควมกับเสียงโหลดมา
กัดกูเหน่ามั้งอุ้ย
อิหยัง
แมงเหนียว ขี้มันเป็นอาหารไก่ค่ะท่านผู้ชม เสียงม้ากินขนมอีกแล้ว กรอบกรอบ
มากินอะไรสิ เอามา
จับเอา
บักลิ้น
แม่กัดมือเฮาเลย
มันมาลิ้นมันลุงมัน
หยิบเด็ก
บักลิ้น มันบักลังได้บักลิ้น
มาพุ่งมันเลยเนาะ
บักพงมันตายอยู่ทะเลแต่ข้าวนั่นนะ
ไปแซงเขาทำไมท่านแม่
โหแม่มันก็ว่าเอาคือกัน เป็นฝากเงินมาให้เธอเดียว
มันก็ได้เนาะเนี่ยลายลีโนดำเนาะ
ทั้งเฮาบ่เห็นมีแมงกระดา
อืมบาได้ก็ได้บาได้ก็ได้ได้ไหม
ทั้งเฮาบ่มีแมงกระดาเนาะ
จุ่มเฮาได้ เป็นยังม่วน
ซ่อนสอนกับเสียงก็ได้สามตัวให้เสียคนซองให้ก็เอามาตัวหนึ่ง ไปตามเจ
โอ้ยก็เราเอ็มสิบ่อยาก
บ่จักยอดขาบ่จักอีหยังว่าซะ
ไปเอานะยอดข่ายอดผักตำลิงไปเอาเขาล่ะกับผักแวนผักอีตูมักนาว
เอาห้องไฟบัดนี้
ของยายเงิ้งเฮ้ยไปสอนก็สอนถูกลาบอีก
เอา
อืม เจ้าเหลาผักยัง
ยิบหายกันก็เรา
เอาเอาเบิดทั้งเตยทั้งรอง
เผาอีเกาเหลาพี่น้อย ทำไมมันหูมันสิส่วนมึงอย่าได้หารำคำมึงหูมึงสอนได้นี่เอ้ยไปนาได้น่ะ อ่า น้ำพวมบกได้
เซ่เซ่เซ่อย่ามาชวน
น้ำพวมบกได้
เมื่อย
สอนยามเช้าอันยังบ่ได้
เออหักยามเช้าเนาะโอเคเขาเขาเจาะรถอยู่พี่น้องดำ
จะเอาที่ใส่
ทางไปนี่แหละเลยเทียงแม่เพื่อนไม่แตบลงไปได้แม่ก็มีทางแหวลงนะ อันนั้นแล้ว
สอนอยู่พี่
อือ จอดอยู่หลุมใช่ไหม <coughs> ลาได้เลยพี่น้องเด้อสมาพาควรและพบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า บายดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หาในเด้อพี่น้อง
มันจะนั่งมันจะได้ของ
อืม